สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาสอนวิธีการใส่ผ้าหมึกกับสติกเกอร์ของเครื่องพิมพ์ BIXOLON นะครับ ที เอ็กซ์ สี่ร้อย นะครับ ก็อุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องนะครับ หนึ่ง ก็คือจะเป็นแกนเปล่า นะครับ สอง จะมีสองแกนนะครับ แกนนี้ก็คือ เราจะเอาไว้ใช้ใส่แกนเปล่าอันนึง กับอีกอันนึงก็คือเอาไว้ใส่ตัวริบบอนนะครับ ขั้นตอนนะครับ ให้ทำการเปิดฝาเครื่องก่อนนะครับ มันจะมีปุ่มซ้ายขวากดพร้อมกันแล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ต่อมาให้ทำการปลดล็อกหัวพิมพ์นะครับ ก็คือจะมีตัวล็อก สีฟ้าๆนิดหน่อยนะครับ ตัวนี้ก็คือกดพร้อมกันนะครับ งัด แล้วก็เปิดขึ้นมานะครับ ต่อมาให้ทำการใส่แกนเปล่าก่อนนะครับ จะหยิบตัวไหนก็ได้นะครับ แล้วก็ใส่แกนเปล่าเข้าไป นะครับ ดันเข้าไปให้สุด นะครับ แบบนี้ นะครับ นะครับ ทีนี้ลักษณะจะอยู่ประมาณนี้นะครับผม ต่อมานะครับ ให้ทำการใส่แกนเปล่าก่อน เวลาใส่ก็คือใส่แกนด้านหน้านี้นะครับ ใส่ด้านขวาก่อน ด้านขวาจะมีสปริงอยู่ ดันด้านขวาเข้าไปก่อน นะครับ ส่วนด้านซ้ายก็ใส่เข้าไปในล็อกนะครับ แล้วก็หมุนหาเขี้ยวให้มันล็อกกับตัวแกนนะครับ ขั้นตอนที่สองนะครับ ให้เอาแกนเปล่านะครับ ใส่ตัว ริบบอนนะครับ ขั้นตอนการใส่ ให้เรานะครับ แกะสติกเกอร์นะครับ แบบหงายนะครับ แบบนี้ แบบนี้นะครับ หงาย หงายลงมาแบบนี้นะครับ ส่วนตัวแกนนะครับ ให้ตัวเขี้ยวตัวนี้อยู่ฝั่งซ้าย ส่วนในตัวนี้อยู่ฝั่งขวานะครับ เวลาใส่ก็คือใส่จากทางด้านซ้ายของม้วน ดันมาขวา ดันเข้าไปให้สุดนะครับ นะครับ เสร็จแล้วผมพับ กาวก่อน นะครับ เสร็จแล้ว ให้เอาตัวแผ่น หมึกฟิล์มตัวนี้ครับ ลอดเข้าไปในในช่องตรงนี้ก่อน ลอดเข้าไปแล้วก็ ดึงออกมาหน้าเครื่องนะครับ ส่วนตัว แกนม้วนนะครับ ก็ใส่เข้าไปที่ตัวสปริงนะครับ ดันเข้าไปด้านขวาก่อน นะครับ แล้วก็ด้านด้านซ้ายก็หาล็อกให้มันลงพอดี นะครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ส่วนตัวนี้จะเป็นคราบกาวนะครับ ให้เอาตัวคราบกาวตัวนี้ มาแปะ กับ แกนเปล่านะครับ แบบนี้ เสร็จแล้วก็หมุน หมุนเก็บ หมุนจน จนกว่าแผ่นฟิล์มจะโผล่ขึ้นมา แผ่นฟิล์มจะเป็นแผ่นสีดำแบบนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนสติกเกอร์นะครับ ขออนุญาตถ่าย อีกนิดนึงครับ อันนี้ก็เวลาใส่นะครับ ให้เรา ง้างไอตัวที่ล็อกสติกเกอร์ออกนะครับ ดันออกมา แล้วก็วางเข้าไป ครับ เรียบร้อย อันนี้คือการใส่แล้ว ต่อมานะครับ เราก็ต้อง เปิดหัวพิมพ์ขึ้นนะครับ ลอด มันจะมี มันจะมีเขี้ยวสำหรับการล็อกสติกเกอร์ซ้ายขวานะครับ ให้เราบีบ ให้พอดีกับตัวขอบของสติกเกอร์นะครับ ขยับดูนิดหน่อยนะครับ แล้วก็ ดึงออกมาหน้าขอบเครื่องประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วก็ทำการปิดหัวพิมพ์ลงนะครับ เวลากดลงประคองทั้งสองมือซ้ายขวานะครับ กดลง นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับผม แล้วก็ ปิดฝาเครื่องนะครับ